ต่อไปจะพูดให้ฟัง การรักษาศีลบางคนไม่รู้จัก ว่ารักษาศีลรักษาศีลรักษาอย่างไร บางคนก็ไม่รู้ การรักษาศีลก็ไม่รักษาใจเจ้าของนั่นแหละ ศีลนี่เป็นของสะอาด เป็นเครื่องสะอาดบริบูรณ์ ศีล ไม่เป็นของสกปรกของเป็นของสะอาด บางคนน่ะ ไม่มีศีล ไม่มีศีลก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ ไม่มีคนดูเอาก็ได้คนไม่มีศีลกับคนมีศีลดูหน้าเขารู้จัก คนมีศีลหน้าตาเขาสมบูรณ์หน้าตาสดใส ยิ้มแย้ม แจ่มใสดี คนมีศีลนี่ สง่าผ่าเผยคนไม่มีศีลนี่หน้าตาก็มุมแมมไป จะร่ำจะรวยก็ตาม ร่ำรวยแต่สมบัติภายนอกเฉยๆไม่สมบูรณ์ คนมีศีลถึงไม่มีเงินสตางค์แดงก็ดีแต่จิตใจเขาดี คนมีศีลนี่ จิตใจก็ดีเบิกบานไปที่ไหนก็ไม่ตกต่ำ คนมีศีล จะว่าให้รักษารักษากันที่ใจเรานั่นแหละรักษาศีลเรา ไม่ โกหกหลอกลวง มีเมตตากรุณาแล้วก็นี่แหละคนมีศีลมีบุญ ที่พูดให้ฟังสมัยพุทธเจ้านะ มีพระองค์หนึ่ง พระพุทธเจ้าว่าให้รักษาศีล ศีลของพระมันหลาย227พระองค์นั้นโอ้ยจะไปรักษายังไงหวาดไหวศีล127เนี่ยอยากสิกว่าดิ หมดมันอยากสิกไม่รู้ว่าจะรักษาอย่างไร ถึง227ตัว พระพุทธเจ้าฟังแล้วก็เอ้ย ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ไม่ต้องสิกหรอกให้รักษาตัวเดียวเด้อบาดนีให้รักษาตัวเดียว ไม่รักษาถึง227ให้รักษาตัวเดียว รักษาตัวไหนพระเจ้าข้า ก็รักษาที่ใจนั่นแหละ พระองค์ก็ภูมิใจจังเลย ให้รักษาที่ใจตัวเดียว จะเกิดอะไรก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ แล้วก็ดีเท่านั้นด้วยนี่ศีลอยู่ที่ใจเรา รักษาใจตัวเดียวจะไปโกหกหลอกลวงคนก็อยู่ที่ใจ จะไปลักขโมยก็อยู่ที่ใจ จะไปตีหัวโค้หัวคนก็ที่ใจ อย่าไปพูดไปด่าไป อะไรเขาก็ไปอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจแหละ ข้าใจดี มีศีลธรรมอันนี้ตัวศีล ตัวศีลกับตัวที่ใจนั่นแหละบ่อยู่ที่อื่นหรอก ให้รักษาใจตัวเดียวนะทีนี้ มีแค่นั้น
สาธุ